พร้อมออกเดินทางครับผม ตอนนี้เรามาถึงละแต่ว่าหาทางลงยังไม่ได้เด้อโอ้ยเย็น หมดพลังได้ไกลไปหน่อยเนาะแต่สวยสวยจริงๆฝนตกห้ำครับผมเดี๋ยวพักแป๊บนึงตอนนี้ฝนตกห้ำครับไปไหนก็ไม่ได้น้ำจากเขื่อนแม่สรวยนะครับโอ้มีงัวด้วยนะ เปิดบอกว่าตรงนี้เป็นคือถ้ำแม่สรวย
ในลูกก็เขาเข้าไปใหญ่มากเลยนะ
โอเคครับผมไป
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคนเมืองกินเที่ยวเล่นนะครับตอนนี้เราอยู่ที่สายนทีโฮมสเตย์นะครับดอยลางเชียงใหม่เนาะสำหรับการเดินทางวันที่2ของเรานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปแอวเนาะน้ำตกปู่หมื่นนั่นแหละน้ำตกปู่หมื่นนะครับจะอยู่ในเขตอุทยานดอยผ้าห่มปกนะครับเขาจะเดินทางเลาะเขาเลาะตะเข็บชายแดนเหมือนเดิมนะครับคอยชมธรรมชาติไปเรื่อยๆนะครับโอเคครับผมรอให้ทุกคนตื่นก่อนเนาะออกเดินทางพร้อมกันครับผมระหว่างนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะครับอยู่ที่สายนทีโฮมสเตย์ดอยลางครับ
1 hour later.
ครับผมพร้อมออกเดินทางครับผมไปยาวกันต่อ ครับผมเดินทางต่อนะฮะตอนนี้เขาอยู่ในเขตอำเภอแม่อายอยู่นะครับเนี่ย เขาจะเลาะ เส้นทางธรรมชาติไปนะครับ นี่เขาจะไปที่น้ำตก อย่างผมลืมชื่อไปแล้ว นะครับคนนำทางไปก่อนพูดแล้วนะครับอันนี้คนบอกว่าเฮ้ยตัวเส้นนี้มาเรื่อยๆนะครับเขาก็ตัวมาเรื่อยๆนะฮะ
Okay.
นี่เส้นทางธรรมชาตินะครับ สวยงามนะครับเส้นนี้สวยงาม ถนนมาเป็นหลุมเป็นบ่อจนเยอะเกินจนเกินไปนะครับนี่ถือว่าถนนสวยงามนะครับ โอเคครับผมเดินทางกันต่อครับ หลังจากที่เดินทางกันมาระยะหนึ่งแล้วนะครับนี่ก็มาถึง ป้ายบอกทางเนาะคือเลี้ยวซ้ายนะครับไปทางน้ำตกปู่หมื่น นะครับ นี่ครับก็เลาะลงทางซ้ายไป นะครับไปตามทางเลยนะครับ ครับผมโอเคครับตอนนี้ก็ได้มาถึงน้ำตกปู่หมื่นแล้วนะครับแต่ว่า
Okay.
ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วง โควิดด้วยครับ มันแบบมีนักท่องเที่ยวมาแอลมาเที่ยวนะแล้วก็ หมูหัวทางลงมันไปทางใดหมูนะครับ
เดี๋ยวน้ำตกอยู่ตรงนี้
อ๋อ
Okay.
ทางลงทางไหนหมูครับ
นี่น่ะ
เดี๋ยวหาแป๊บนึง
กำลังข้ามถนนงูอ่ะ
เงาเงา ว่ายปิ๊กอี้ปุ่งมันโต
เต่าง่ายเหรอยาวเต่าง่ายเหรอ
ของไอ้นี่สั้นอยู่
<laughs> ตอนนี้เรากำลังเดินลงมาละน้ำตกปู่หมื่นวะน่าจะเป็นช่วงโควิดด้วยนะฮะมันเลยแบบมีนักท่องเที่ยวมาแอวหนักเนาะทางเลยก็ต้องหลอดเดินไประมัดระวังนิดนึงนะครับถ้ามีโอกาสได้เข้ามาแอวเนาะเจอละน้ำตกน้อยแม่นวะ โอ้ย เอาละครับเริ่มได้เสียงละได้ยินเสียงชัดมากๆเลยโอ้
คู่กับคู่เลือกแล้ว
โหน้ำตกใหญ่มากๆเลย อันนี้น้ำตกปู่หมื่นนะครับ นี่น้ำตกปู่หมื่น โอ้ความสวยงามนี่ สุดยอดครับ ถ้ามายืนจุดนี้นะครับนี่มันจะเป็นละอองจากน้ำตกนะครับที่กระเด็นใส่เฮาเนาะความสดชื่นนี่โอ้โหสุดยอดสดชื่นมากๆนะครับคุ้มครับผมคุ้มกับความเหนื่อยที่เดินเข้ามานะครับสวยครับสวยเดี๋ยวผมจะลงไปอีกขั้นหนึ่งเห็นน้องบอยก็ถ่ายรูปนะครับ โอ้ยเย็น เอ้ยสดชื่น <laughs> สดชื่น หมดพลังแต่ไก่ไปหน่อยเนาะแต่สวยสวยจริงๆ
กำมาวิ่งขึ้นนี่เลยหมด
1 hour later.
ครับ
500 เมตร
แล้วตอนนี้เราได้มาพักเติมน้ำมันตีปตท.ฝางเดี๋ยวเราจะไปกันต่อเขื่อนแม่สวยเนาะไปเขื่อนแม่สวยก่อนไปแวะแอวเล่นแวะชมวิว
กิโล ปตท ถ่ายรูปโมกัน
ถ่ายรูปถ่ายอย่างโอเคครับผมพักผ่อนหย่อนใจเรียบร้อยแล้วพร้อมเดินทางครับ ฝนตกห้ำครับผมเดี๋ยวพักแป๊บนึง ตอนนี้ฝนตกห้ำครับ ไปไหนก็ไม่ได้มันก็จะตกหนักแล้วเนาะแต่มัน สภาพรถเฮามันพร้อมมาเนาะกันของเฮียตรงเป็นเปิดกองนะครับเสียงน้ำเข้าอาจจะลุหนักไปกว่านี้ก็เลยตัดสินใจพักแป๊บหนึ่งนะครับรอฝนซาแป๊บหนึ่งตั้งแฮม3คนนั้นล่วงหน้าไปก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวเราพักนี่ก่อนแป๊บหนึ่งเป็นยังครับเดี๋ยวเราตัวก้นไป
Okay.
โอเคครับผมหลังจากที่ฝนซาแล้วนะครับจะมีอยู่นี่ก้อนหนึ่ง นะฮะประเดี๋ยวนี้ฝนหยุดตกแล้วเดินทางกันต่อเลยครับผมวิ่งยาวๆเลยไป ครับตอนนี้เขาก็ได้มาถึงอำเภอแม่สวยแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะขึ้นไปถ่ายรูปกันเนาะขึ้นไปถ่ายรูปกันที่ เขื่อนนะครับ อ่างเก็บน้ำแม่สวยนะครับ โอเคพ่อผมเดินทางกันต่อแป๊บเดียว ข้างหน้าของเขานี่จะเป็นอ่างเก็บน้ำแม่สวยนะครับหรือที่เขาเรียกกันว่าเขื่อนแม่สวยนะครับเดี๋ยวเขาจะขึ้นไปข้างบนนี่เลยนะครับ เขื่อนแม่สรวยนะครับ อยู่ในระหว่างการปรับปรุงแก้ไขนะฮะก่อสร้างใหม่นะครับ ก็เลยบ่ได้เที่ยวชมสักกำเนาะนะฮะกำลังก่อสร้างกันใหม่เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อนะครับ
ถ้ำแม่สรวยจากนี้ไปประมาณ10 นาที
Okay.
โอเคครับผม ครับเนี่ยครับจะเป็นน้ำจากเขื่อนแม่สรวยนะครับที่มันปล่อยออกมาฮะเนี่ยฮะแต่เราบ่สามารถขึ้นไปดูข้างบนได้เนาะเปิ่นกำลังก่อสร้างอยู่นะครับปรับปรุง ภูมิทัศน์ใหม่นะครับ ก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ
Okay.
เดี๋ยวเราไปแอ่วถ้ำแม่สรวยดีกว่าเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเราเดินทางไปถ้ำแม่สรวยกันดีกว่าครับโอเคครับผมเดินทางเลยไป โอ้มีงัวด้วยนะ เปิดเลี้ยงวัวข้างล่างนี่นะครับ นี่นะครับ โอเคครับผมเดินทางกันต่อไปถ้ำแม่สรวยครับ โอเคครับผมตอนนี้เรามาได้มาอยู่ที่ถ้ำแม่สรวยแล้วนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเดินขึ้นไปตรงนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปแอลพอหาอิดกันหรือยังนี่ไปขึ้นเลยบอก ได้อันตั้งซ้ายได้ได้กะ
ตรงนี้ขึ้นได้ละถ้าขึ้นนะดูวิธีก็ขึ้นตัวขึ้นต้องได้นะ
โอเคครับผมไปลองไปแอลวัดแม่สรวยดูครับ
ทำ
ถ้ำแม่สรวย โอเคครับผมไปลุย
เมาแดดหน่อยฮะ
เอาแหมสองขั้นถึงละ ครับผม ในที่สุดก็มาถึงเปิ่นบอกว่าตรงนี้เป็นคือถ้ำแม่สรวย
ใช่ฮะ แม่นมันถ้าในรูปคือเขาเข้าไปใหญ่มากเลยนะ
มันใหญ่ตรงไหนก็หา
ยังไงนะ
อ๋อตรงไหนกว้างอันนี้สามารถเข้าได้มานะครับตัวพี่อ๋อโอเคครับ
อ๋อ
เอาบินออกมาตัวละ
เข้าบิน
ไฟฉายก็เอาขึ้นมาเนาะ
นี่กะเนี่ยนักเดินทางของจริงอ่ะนักเดินทางของจริงก็ต้องพกพาของกะ
เอ โอ้ยงูเห่าอ่ะฟูฝ่าฟูฝ่ากันนำด้วยเนี่ย
พูดของเขาเดี๋ยวนี้
เล่นของเล่นของ
มือมันต้องเตรียมพร้อมนะ
ขอให้ได้เมียเร็วๆอีกหน่อย
แม่มาแก้บนแม่เนอะ
โอเคครับผมไป
อยู่นี่ได้
ไปลุยครับผม
ไปครับ อีได้ไหม
น่าจะเป็นทางนี้ อ๋อมีบันไดครับผมโอ้ทางในกว้างเลยเฮ้ย
โอ้บึ้งเต็มเลย
อะไรคือบึง
โอ้นี่เหม็นพระเลย
เขาไก่หั่นได้เลขแล้ว
โอ้
เยอะแยะเยอะแยะ
นี่ตรงนี้เจ้งเจ้งนี่เจ้งเจ้งว่ากว้างกว้างนี่โอ้
เข้าใจเลย
อะไรล่ะ
อะไรกัน
ไม่ยัง
แม่
อีบนนะ
โอ้นี่โถงพระวิหาร
เปิดเอาไปตาย
นะครับ นมัสการ
ว่าเรา
นี่คือโถงพระวิหารนะครับของ ถ้ำแม่สรวย นะครับความสวยงามต้องมาสัมผัสด้วยตาของตัวเองเนาะ
ไม่ไปต้องเขา
โอเคครับผมหลังจากที่เขาได้ไป แอวถ้ำแม่สรวยมานะครับเขาก็ได้ลงมาละนะฮะเดี๋ยวเขาจะเข้าที่พักแล้วครับผมเดี๋ยวจะได้เดี๋ยวไว้ติดตามคลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นจะได้จะไปพักที่ไหนนะครับ ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ แต่ละคนเริ่มออนกันแล้วครับวันนี้เพราะว่าเดินทางไกลนะครับผ่านหลายอำเภอนะครับ ข้ามจังหวัดกันเลยนะครับโอเคครับผมยังไงก็ขอขอบคุณด้วยนะครับที่ติดตามกันมารับชมกันมาถึงจุดนี้นะครับโอเคไว้ติดตามกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
นิยม นิยมไทย ฝีมือจะไล่เนาะ ไล่เนาะหนาวหนาวพอน้ำมันหมูเลยครับ
โอ้ย ดูน้ำจอนี่มอละ